เมื่อก่อนทำงานเป็นพนักงานมหาลัยค่ะ ก็มีความคิดว่าการทำงานที่เป็นเงินเดือนเนี่ยเราก็ย้ำอยู่กับที่กว่าเราจะเกษียณออกมา เราไม่มีเงินเก็บ เรามีแต่หนี้ แต่พอเรามาทำงานตรงที่เราเป็นงานของเราเองเนี่ยเราจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ทำตอนไหนก็ได้ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์หางนกยูงมาเพาะหางนกยูงขาย แล้วทีนี้มีพี่คนนึงเลี้ยงปลากัดอยู่ค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาหาตลาดส่งออกไม่ได้ เราก็เลยไปหาตลาดให้เราตั้งใจจะเป็นแค่ลูกบ่อ เพราะเราก็ทำงานประจำก็แค่อุ้ยหาตังค่าขนม ทีนี้พอเราทำมาแล้วเงี้ยพอไปส่งขายทั้งฟาร์มเลยทั้งบ้านเลยได้ สองพัน บาท โอ้ถ้าอย่างนี้ไม่เอาไม่ยอมเป็นลูกฟาร์ม เลยตั้งตัวหาตลาดขายเองค่ะ ไปเจาะตลาดที่เขาแบบเป็นเพจของเขาเขาไปเจาะไปเจาะไปเจาะลูกค้าก็มาตามเพจ เราคำนวณดูแล้วอาชีพเสริมเนี่ยมันแซงรายได้เราไปประมาณ ห้าถึงหก เท่าของเงินเดือน ก็เลยตัดสินใจออกจากงานในฟาร์มเรานะคะ ก็คือจะมีขวดแบนอยู่ สองหมื่นห้าพัน ขวดค่ะ บ่อเพาะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บ่อค่ะ ฟาร์มเราจะมีมากกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ค่ะ การส่งออกปลาของฟาร์มนะคะ มีหลายประเทศค่ะ เช่น จีน อินเดีย สิงคโปร์ บังกลาเทศ ต่ำสุด ห้า บาทค่ะ สูงสุด ห้าร้อย ค่ะ เฉลี่ยเป็นเดือนก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นตัว ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่บอกเป็นตัวเลขนะคะ บอกเป็นแค่หกหลักต่อเดือน
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ ชื่อจริงชื่อปิยณัฐค่ะ ฟาร์มของเราก็ชื่อปิยณัฐฟาร์มค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดนครปฐม อำเภอเมือง ตำบลโพรงมะเดื่อค่ะ
ที่มาของฟาร์มเราเป็นมาอย่างไงครับ
จุดเริ่มต้นเลยอะ เมื่อก่อนทำงานเป็นพนักงานมหาลัยค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด work from home แล้วแบบว่างงานไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยไปซื้อเต่ามาเลี้ยงเล่น แล้วก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์หางนกยูงมาเพาะหางนกยูงขาย แล้วทีนี้มีพี่คนนึงเหมือนเขาเลี้ยงปลากัดอยู่ค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาหาตลาดส่งออกไม่ได้ เราก็เลยไปหาตลาดให้ ตอนแรกอะเราไม่ได้มาเป็นคนขายนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบส่งออกเลยนะคะ เราตั้งใจจะเป็นแค่ลูกบ่อให้กับเถ้าแก่ เพราะเราก็ทำงานประจำ ก็แค่อุ้ยหาตังค่าขนมเดือนละ สามสี่พัน ทีนี้พอเราเราทำมาแล้วเงี้ย พอไปส่งขายทั้งฟาร์มเลย ทั้งบ้านเลย ขายทั้งหมดเลยได้ สองพัน บาท สองพัน หรือ สองพันเจ็ดร้อย โอ้ ถ้าอย่างนี้ไม่เอา ไม่ยอมเป็นลูกฟาร์ม เลยตั้งตัวหาตลาดขายเองค่ะ เราเริ่มหาตลาดก็คือจาก Facebook ค่ะ เริ่มโพสต์ เริ่มหาลูกค้า เริ่มโพสต์ present ปลาของเรา แล้วก็ไปเจาะตลาดที่เขาแบบเป็นเพจของเขา เข้าไปเจาะไปเจาะไปเจาะ ลูกค้าก็มาตามเพจ ก็เลยเป็นที่มาของการเพาะปลากัดขายค่ะ เมื่อก่อนเรายังไม่ได้เลี้ยงปลาปลาในขวดนะคะ เลี้ยงในกระป๋อง ห้า ลิตร ก็มีอยู่ประมาณ เก้าร้อย กระป๋องค่ะ บ่อปูน หกสิบ บ่อค่ะ เมื่อก่อนเลี้ยงปลาไม่เป็นเราก็ไม่รู้อะค่ะ ก็คือจับมาผสมพันธุ์ เราไม่ต้องดูสายพันธุ์ เราก็เออเห็นเขาอันนี้สวย เราก็จับมา เราไม่ได้เลือกพ่อแม่พันธุ์ที่สวย เพราะเราก็ไม่เคยทำปลาไม่เคยอะไร ก็คือเห็นเขาทำก็อยากทำตามเขา ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเราจะต้องศึกษายังไง ก็ไปซื้อพ่อแม่พันธุ์มา พอมาเพาะแล้วอะค่ะ ปลาไม่ได้ออกมาเหมือนพ่อแม่พันธุ์ ก็เสียหายไปเยอะเหมือนกัน แล้วเราก็เลยต้องมาศึกษาการหาพ่อแม่พันธุ์ที่ดี การดูสี ถึงจะได้พ่อแม่พันธุ์ ถึงจะได้ลูกออกมาที่ตามคุณภาพของมันค่ะ ทำงานบรรจุมาได้ สิบห้า ปีค่ะ เราก็เลยเกษียณตัวเองออกมาเพื่อที่จะมาทำปลากัด เราคำนวณดูแล้ว เงินเดือนกับรายได้ที่เราตอนแรกเราคิดว่าเราทำเป็นอาชีพเสริม แต่ตอนเนี้ยอาชีพเสริมเนี่ยมันแซงรายได้เราไปประมาณ ห้าถึงหก เท่าของเงินเดือน แล้วก็มีความคิดว่าการทำงานที่เป็นเงินเดือนเนี่ย เราก็ย่ำอยู่กับที่กว่าเราจะเกษียณออกมา เราไม่มีเงินเก็บ เรามีแต่หนี้ แต่พอเรามาทำงานตรงที่เราเป็นงานของเราเองเนี่ย เราจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ ทำตอนไหนก็ได้ แล้วทำเล่นๆ ก็มีรายได้เข้ามา ก็เลยตัดสินใจออกจากงาน แล้วก็มาทำตลาดเจาะตลาดเอง ทำเอง ก็เลยเป็นจุดที่มาของการเราส่งออกค่ะ
ปัจจุบันเลี้ยงปริมาณเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยในฟาร์มเรานะคะ ก็คือจะมีขวดแบนอยู่ สองหมื่นห้าพัน ขวดค่ะ บ่อเพาะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บ่อค่ะ ถ้ารวมลูกทีมด้วยค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ขวดค่ะ ฟาร์มเราจะมีมากกว่า ยี่สิบสามสิบ สายพันธุ์ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะรับลูกบ่อค่ะ แล้วส่วนมากถ้าอันไหนที่เราไม่มีเราก็ จะรับจากพ่อค้าแม่ค้าที่ส่งมาให้เราค่ะ หลักๆที่เป็นปลาเศรษฐกิจของฟาร์มเลยนะคะ ก็จะมีพวก half moon มีหลายสีหลายสายพันธุ์ ปลาหางสั้นก็จะมีหลายสายพันธุ์ มีกาแล็กซี่ มีนีโม่ มี yellow ค่ะ yellow ก็จะเป็นสีเหลือง นีโม่ก็จะเป็นสีส้มค่ะ ถ้าเป็นแนวกาแล็กซี่ก็จะออกสีแดง อ่า ก็จะมีหูช้างหางสั้น หูช้างหางยาว หูช้างสีอ่อน ส่วนมากที่ฟาร์มจะขายเป็นปลาหางยาวเป็นหลักเลยอะ ตลาดของเราจะเป็นตลาดส่งออกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จีน อินเดีย ตุรกี อุซเบกิสถาน แล้วก็สิงคโปร์ บังกลาเทศ เม็กซิโก มีหลายประเทศค่ะ แล้วก็จะมีบริษัทเข้ามารับปลาของเราไปส่งออกด้วยค่ะ การส่งออกปลาของฟาร์มนะคะ ก็อยู่อาทิตย์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตัวต่ออาทิตย์ค่ะ เฉลี่ยเป็นเดือนก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ตัวค่ะ ต่ำสุด ห้า บาทค่ะ สูงสุด ห้าร้อย ค่ะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่บอกเป็นตัวเลขนะคะ บอกเป็นแค่ หก หลักต่อเดือน
ข้อดีของการเลี้ยงปลาสร้างรายได้ครับ
ข้อดีของการเลี้ยงปลานะคะ ก็คือมันเป็นอาชีพที่อิสระค่ะ แล้วก็เราทำงานอยู่กับบ้าน เรามีเวลาที่เป็นของตัวเองได้เยอะที่สุดค่ะ สามารถเป็นรายได้หลักแล้วก็ปลดหนี้ได้ค่ะ
ถ้าอยากฝากคนที่อยากเริ่มเลี้ยง อยากฝากอะไรมือใหม่ที่อยากเลี้ยง
ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เราต้องรู้ว่าเราอะใจรักการเลี้ยงตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็พื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ในเศรษฐกิจไหน อยู่ในทำเลที่ส่งออกปลาพวกนี้ด้วยหรือเปล่า อาหารเนี่ยคือปัจจัยหลักค่ะ ถ้าเราไม่มีแหล่งอาหารลูกไรอะค่ะ ถ้าเราไม่มีเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่สูงมาก อันนี้คือหลักๆของคนที่จะต้องฝึกเลี้ยงปลาค่ะ ข้อเสียของคนที่จะเริ่มต้นในการทำฟาร์มเนี่ยนะคะ คือถ้าเราไม่มีเงินทุนเนี่ยค่ะ เพราะการทำโรงเรือนเนี่ยใช้ค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็ถ้าเราไม่มีความรู้อย่างเงี้ย เราจะทำปลาเสียหายค่ะ เพราะถ้าเราผสมปลาไม่ถูกต้องเนี่ย ปลาเราจะออกมาไม่สวย เราต้องศึกษาข้อมูลให้ลึกซึ้งก่อน แล้วถึงจะมาทำปลาค่ะ
ช่องทางติดต่อครับ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาศึกษาอยากจะมาทำธุรกิจปลาสวยงาม เข้ามาติดต่อได้ในเพจของ Guppy Thailand Shop ค่ะ หรือเข้ามาใน Facebook ปิยณัฐฟาร์มค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ได้ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง หก สาม ห้า เก้า ค่ะ